ที่หนึ่งอีหลีครับผม พริกจี่นี่แม่นสิเอาความที่แซ่บพร้อมครับผม จี่แล้วสิเผ็ดพอดี แต่ก็รุนแรงกันครับผม ตอนที่เข้ากับก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำซุปกระดูกเต็มๆ ครับ เจอร้านแม่เพอ เปิดได้มื้อแล้วแม่
เปิดได้ 2 อาทิตย์แล้ว
โอ้ มาช้าแล้วนี่ครับ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวอิหยังครับ หมูบ่ครับ
ก๋วยเตี๋ยวหมูจ้ะ
ครับ มาซิมก๋วยเตี๋ยวเปิดใหม่ครับผม ร้านแม่เพอ บรรยากาศ ก่อนสิฮอดวังสามหมอครับ ทางเข้าครับ ทางเข้า ครับ แสงผาคาแค หลังอาชีพข้างหลังครับผม ตรงข้ามมีแต่บ้านหลังงามๆ นะครับ ยังบ่เคยมาล้างนะครับอยู่นี่ คาแคครับ เปิดด้วย ธรรมชาติ
อันทำเอง
ทำเองนะครับ โอ้ กระดูกหมูเพียบเลยพุ้นนะ
เออ มันจมไปแล้วบ่รู้ ครับ แต่กระดูกมัน
โอ้ย เลือดเป็นเต็มๆ เลย
จ้ะ
เอาเลยครับ นี่แหละ มักเลือดแดงๆ อย่างนี้แหละครับ เออ ขอบคุณครับผม เสิร์ฟมาพร้อมกับพริกจี่ครับผม สุดยอดเลยครับผม โอ้ย หนึ่งไม้ สองไม้ จี่สองไม้ใหญ่ๆ ครับผม มาซิมกันแซ่บขนาดไหนครับผม เทซุปก่อนเลย มาจั่งซี้แหละครับผม แบบน้ำตกข้นๆ ครับผม เลือดบ่ต้องสุกมากนี่ครับ เริ่มซิมทีแรกต้องซิมเส้นเล็กแม่ก่อนครับผม ธรรมดาครับผม 40 บาท ฝีมือดีต้องลวกเส้นเก่งครับผม โอ้ แซ่บมาก ครับ ซิมก่อนครับผม สิแบบแซ่บอยู่แล้วครับ แล้วก็มันสิมีความเค็ม ตามแนวเขาจะปรุงถืก โอ้ ว้าวมาก เพิ่มความเข้มข้นลงไปอีก พริกนี่ล้นๆ ซ้อนเลย ส้ม ซอสพริกครับ ของโปรด ของโปรด น้ำปลาหอมๆ พอครับ สวัสดีครับผม นี่โชว์พริกจี่เลย ใครจำได้ครับ พริกจี่คุ้นๆ นี่ ร้านแม่เพอที่อยู่แบบเส้นหลังตลาดนะครับผม เพิ่นย้ายออกมาพี้ครับซุมื้อนี้ ว่าอยู่ผมคุ้นๆ พริกจี่เลยแม่ พริกจี่มาให้นี่ โอ้ย ร้านแม่เพอครับ แซ่บอยู่แล้วนี่ มาตรฐานครับผม จัดเต็มเลยพี่ เดี๋ยวขออนุญาตคนก่อน แซ่บมากครับผม แฮงอยู่หม่องแฮงบรรยากาศดี เป็นที่ของตัวเองเลยบ่แม่นี่
บ่ ของเพิ่น อันเพิ่นให้มาขาย เพิ่นมาขาย
สุดยอดเลยครับ หม่องสิ
ขายอยู่ เพิ่นก็เลยสักพัก เพิ่นก็เลยว่าไปลองเบิ่งดู ขายลองเบิ่งดู หามันได้ขาย
ครับ หม่องนั้นเฮ็ดหยังครับ
หม่องนั้นขายให้เขาเจ้า
โอ้
ซื่อๆ เพิ่นก็เลยว่าไปขายอยู่หน้าบ้านเพิ่นนะ
ครับ
เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดหยัง ก็นี่เขาเจ้าไปเฮ็ดมาแล้ว
ชอบมาก แม่เพอว่ายายเพอ ของจามมอเพิ่นรู้จักดีแล้วครับผม ผมนำออกมาชิมพี่เพิ่นนี่ แบบจัดผักมาให้แบบจัดเต็มเลยนะครับ ลุยเลย เดี๋ยวผักครับยังสิสุดยอด ข้นๆ ผสมอีกครับผม ยังบ่ได้ลองของแท้เลยครับ เดี๋ยวลองปรุงรสก๋วยเตี๋ยวให้มันเข้าปากก่อนครับผม เปรี้ยวๆ หวานๆ ยังบ่ได้ครับ ยังบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวปรุงไป แม่ได้บอกลูกค้าบ่ครับ ออกมานี่
บอกครับ
เข้มข้นสุดๆนะครับมาครับที่นี่ สองไม้คำเดียวไปเลย ทีเด็ดถ้าจะกิน ก๋วยเตี๋ยวแซ่บ แม่เธอก็พริกจี ตามออกมานะผม ทางออกมาตามไส้ครับ เจอได้ละเลยสะพานมาครับผมบรรยากาศดีเลยทาง บ้านผู้ใดแม่งามครับ
บ้านอัน
ที่บ้านสวยเบิ่งความอุ้ย
เสียแมม
บ้านแบบไม่เหมือนใครครับนี่สวยดีแปลกตา แซ่บมาก พริกจี พริกจีแซ่บตรงร้านจีเพอครับ มีความสุข มันอร่อยอะไรก็ดีครับผม มือเท้าด้วย ครับก๋วยเตี๋ยวแซ่บกินกับผักก็แซ่บ ลูกค้าเกาน้ำออกมาบ่หรอแม่
อันน้ำมาอยู่
มาเร็วๆแล้วครับใครเคยกินมากินประจำอยู่แล้วครับ ความแซ่บมันยังไงก็ต้องแบบ
เพิ่นเขาเจ้าก็ไปถามหาแล้วนั่นน่ะเพราะนั่นเขาเจ้าก็บอกว่าอยู่ข้างนอก
ผมว่าต้อง เขียนป้ายบอกไว้ก่อนสักอาทิตย์สองอาทิตย์ผมว่า
จ้า
จะได้อยู่ร้านก่อนเขาสิใหญ่ครับลูกค้าจังหูว่าเขาไปใจ แต่ในเบื้องในช่องผมก็ตามมาทิมเลยครับผม อย่าเพิ่นใหญ่มาก หน้าคาแคร์แสงผาคาแคร์ครับผม ล้างรถเรากินก๋วยเตี๋ยวรอบไปด้วย มาครับนะจัดมาให้ต้อง อีกสักหน่อยครับผม แต่ไม่เพิ่งการันตีความแบบ พริกจีผักนี่สุดยอดด้วยครับผม โน้หนึ่งในสามบอยแบบพริกจีมีตลอดครับ น้ำซุปบ่ต้องเป็นห่วง แซ่บอยู่แล้วครับผม ตั้งแต่กระดูกหมูในหม้อแม่เป็นไงครับ โอ้โห โคตรเต็มไปหมดเลย อย่างนัวลึก เนี่ย โอ้โห แซ่บ ไม่เปลืองผักครับผม แซ่บมาก เดี๋ยวหมูชิ้นเป็นแบบ คือจั่งหมูหมักพร้อมครับ แซ่บ อยากบอกเลยครับผม หยุดไม่อยู่ เนี่ย เบิ่งผักแม่สดมากครับผม โอ้ย นี่แม่ ครับ ไอ้ตัง เขาเอิ้นผักหยังแม่นี่
ผักอิหยังแม่ แม่
นี่ล่ะแซ่บครับผม บอกเลยครับ สุดยอดเลย แต่ว่าก็ที่หนึ่งผมมักนี่แหละ โหระพานี่แหละครับผม กะหล่ำแห้งกรอบหวานเลยมื้อนี้ ใส่เท้าครับ